มาแล้วเว้ย การมึงหลบ การมึงหลบ
300 ไป ให้ 300 ดีกว่า เอารถมาดึง เอารถไถมาดึง
การคุยราคากับแกแล้ว ถ้ามึงพูดอย่างนี้ บ่มีเงินนะมึง นั่นเขามั่วซั่วนะมึง ตัวโตกันแล้ว
300
โอ้ ความเสี่ยงของแกอีกเนี่ย
500 ก็ดึงเอง ลงเอง
ก็ดูว่าความเสี่ยงเนี่ย ล้มใส่หอพักเขาอีก
เหล้ากินด้วยกัน
แกไม่กิน
อุ้ย การมึงไง เอามา เจ้าขับเองนะ
เว้ย ถ้าจะดึงไปนู่นได้จ้ะ นี่เอาคนดึงมาทางนี้เนี่ยนะ ดึง
ใส่รถกัน
ดึงเอียงๆ มาทางนี้นะ
การรถอยู่ไหน
ถ้าจะเอาคนนะ
ห่วย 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 ห่วย
โอ้ย ตัวเล็กก็คุยกันแล้ว มันมีเงินจ่าย เรียกมาด่า โอ้ย สงสารผมบ้างวะ
การกูจ่ายก่อน 200 มึงออก มึงออก มึงออกให้เรา
มา เดี๋ยวไปไถมาดูเนี่ย
บอกบ้าเอ้ย มึงเป็นอันเราจะไหน เอ้า
เอามา
มึงมั่วแห้งอีหลีว่ะ
เดี๋ยวเราไถมาดูเนี่ย
ไปเอาให้เราสิล่ะ
เออ กันนั่นแหละ มึงถามแป๊บเดียว
ต้นไม้อุตส่าห์แบบมันอยู่ใกล้หอพัก มีความเสี่ยง การเดี๋ยว ตัวเองอะ แล้วเสียเงินจ้างเขาอีก 500 คือบ่รัน คือบ่รันถิ่มรถ
300 300
บักพร้าวตอนทำทีคือบ่รันถิ่มรถ น่าเกลียดแน่โอ้ ไป ยกกันเลย บ่ตายง่ายดอกเลยนี่
เร็ว
ยกขึ้น
มาเร็ว
ไปเลย
บ่ได้ เร็ว ไป เอางานเร็วๆ ไป ไปออก กูยกขาขึ้นมึงเจ็บมึงนะ
เฮ็ดไปเลยพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดเป็นเล่นพี่น้อง มันเฮ็ดเป็นเล่น ให้เขามาตัดต้นมะพร้าวมันให้ผ้าผมแลนอ้อมปลาอยู่โอ้ยบักตลาดนี่ สุดท้ายก็รถไถเจ้าของขาดทุนขาดทุน สมหนามนี่ค่าจด กูจ่ายค่าจ้างให้มึงมึงหาเบี้ยให้กูเลย มึงหนามึงหนามึงอยามึงอยา กูโยนระเบิดใส่นะมึง โอ้เจอรถคนแล้วครับผมสุดยอดเลยประเทศนี้มาตรฐานนี่ครับผม หล่อเฟีย ปลาดุกครับยาย สวัสดีครับผม <laughs> ก้านปลาดุก มึงก็ลงมาได้กูอยู่หางกูมีดเนี่ยใบมีดมึงเห็นใบมีดไหม ใบมีด มันใส่ผมลองใส่ใบมีดนะโอ้ยตายโอ้ บ้าแอง ที่ไหนตัดบกพร้าวครับผม เลี้ยวสิครับ เมียงไปตามแล้วนี่ไม่เข้าแก๊ปกันแล้วนี่กั้น มันไม่เข้าแก๊ปกันแล้วนะเฮ้ยกั้นเฮ้ย มันซวยแล้วนะเฮ้ยเมียไปตามแล้วนี่ เอารถไถกูมาลากก็ได้กูลากให้ฟรีกัน ครูมันไปหนอกครูมัน <laughs>
ไปช้างเลี้ยวเข้ามา
ตาเกษียณแล้วยังแข็งแรงอยู่เนาะตา80ยังนี่ ว้ายเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วเอ้ยแกเสียน้องเสียเราเป็นไหน ป๋าไปฝั่งไหนนี่ จ่ายมันไป200เสียไป500มันคุยกับเขาไป500เหมือนกันปลายไปแล้วรถกับรถมันอีกอ่ะ ไปผมขับไหม ให้เดี๋ยวการเดี๋ยวกูขับเอง การเดี๋ยวกูขับเอง
ไม่ได้ไม่ได้ให้ตะพี่ขับ
นี่ครับเราแค่จะตัดตัวนี้เนี่ย
แก จะตัดไง
มันเกียร์กระต่ายกับเกียร์นี่ เจ้าไม่รู้หรอก เดี๋ยวสลับให้ เฮ้ย สตาร์ทรถ เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยว
เห็นเองไป
เหนียงขี่รถช้าๆรถเยอะ
ข้างหลัง
อันตรายอันตรายอย่าไปกลางทาง แอบเลยแอบเลย
ไป เนี่ยเกี้ยนี่ เอาลงอ่ะ ครับผมคือแดงเกี้ย ไปข้างหน้าผมเลย ลงมาเลยนะ
เป็นแน่อยู่
ไป
ของไทยของไทย
เปลี่ยนกันขับอีกแล้ว แล้วจะไปยังไงนี่ ครับป่า เฮ้ยตัวหน้านี่
มึงไม่ได้ใส่เกียร์เลยนะ
มากระบาลเป็นเพื่อนแหละป๋า
เกียร์เดินหน้าน่ะนะ
มันยังมาบอกเกี่ยวกับไตกับเตาป๋ามากระบาลเป็นเพื่อนแหละป๋าระวังก่อนเนี่ย <laughs> มาบาลเป็นคือกัน มัวแล้วมึงกันมัวแล้วมึงจะถอยเข้าอ่ะ มึงต้องเก็บก่อน เจอสายหลอนนะกันครับผม สายหลอน ต้องมีผู้คุม คุณป้าทำไมมีกล้วย ไหนกล้วยขอชิมหน่อยสักลูกหนึ่ง
เลยจ้า
เอาเล่นครับ <laughs> เดี๋ยวไปช่วยป้าก่อน ต้นนี้ป่ะครับป้า
จ้าเนี่ยจ้ะ
แล้วจะดึงไปฝั่งไหนนี่ป้า ไอ้ก้านมันก็ไปไกลแล้วก้านมึงไปไกลแล้ว
ต้องหาทางเข้า
ถอยเข้าสวนนี่เลย
จ้าต้องหาทางเข้า
เดี๋ยวเราไปฟังพุ่นครับผม สวนนี้เป็นสวนของพี่ก้านป่ะครับ
จ้า
มะพร้าวต้นนี้ก็ใช่
จ้า
สุดท้ายก็เป็นทางเข้า ก็ใช่ของพี่ก้านอีก
ลูกติดผานนะทำไมมันหันหน้าเข้าเรา
พี่ก้านไม่เป็นมั้ง
โอ้ยพิการนะ
เดี๋ยวไปสอบพี่ก้านครับ
ใส่น้ำมันให้ฝั่งนี้
เออ เอาจะรถเข้าไปได้ก่อนนะ เสียบไฟก็ใส่ยายพวง
รถมาถึงแล้วป้า รู้ไง
วัดเรื่องแท้
จอดไว้ตรงนั้นเดี๋ยวไปขับเอง โทนไปครับไปครับให้แกไปครับให้แก โทน ไปครับให้แก ไม่หูมันงงแงงไปเป็นแล้ว
ความไหน
มันหมดไปหลายขวดแล้วนั่น
รถไม่นำ
ไปครับไปครับไหลมันลงมาเลย
กินหน่อยมีแห้ง นี่โดนยิงก็ยิงแล้ว
คุยแข่งกันบ่ คุยแข่งกันบ่กินเอ็มร้อย การคุยแข่งกันบ่กินเอ็มร้อย
38 32อย่าได้จักหลายๆ มันเมียนบักโทน โอ้ย เชื่อกู
ตัดมันบอกว่าดึงให้มันตึงนะครับผม ถ้าต้นมะพร้าวใหญ่ครับผม อยู่ข้างไอ้นี่ครับพี่น้องข้างไอ้แฟต ตำรวจครับผม ดูถูกเจ้าที่ครับผมพี่การดูถูกเจ้าที่มึงดูถูกเจ้าที่แล้ว ต้น ต้น ต้นเลย ต้น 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 ตึงไว้ตึงไว้
ถ่ายคลิปลงหนังลงหนัง กูอีหลี
กัน
กูอยู่เบื้องหลังมึงไง
บอกให้ทวนมันดึงเสือมันย้อนเสือมันย้อนกันมันสลบไปใส่เขา บอกมันดึงโทษให้มันดึงตึงไว้เลยให้มันผ่อน
ทน ขยับรถมาหน่อยนึง
เจโร่ใส่เจโร่ใส่เจโร่เลยใส่เจโร่
ขยับรถมาหน่อยนึง
ใส่เจโร่กัน
เรื่องของมัน กูรับผิดชอบเอง ไป ทนดึงดึงทนดึง อ่ะทนดึง
มาแล้วเว้ยกันมึงลบกันมึงลบ อันนี้มันน้ำหอมหรือน้ำอะไรวะกัน
ไอ้ดับเครื่องรถ จอดเลยมาต้องดับเครื่องรถกูจานเมียดา